เรามาดูกันนะคะ ว่าคุณเจ้ากำลังตัดหัวเสากันอยู่นะคะ ก็จะเป็นบริเวณกว้างเลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เดี๋ยวเราก็จะหล่อพระปางนาคปกนะคะ ด้านหลังนั้นก็จะเป็นพื้นที่ของศาลาปฏิบัติธรรม ตรงกุฏิโน้นก็จะเป็นพื้นที่ของโรงครัวนะคะ รอบๆบริเวณนี้ก็กำลังทำงานกันอยู่นะคะ วันนี้ก็ต้องตัดหัวเสาออกนะคะ ก็รู้สึกว่าจะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเสานะคะ ตอนนี้ก็ตัดไปได้ห้าเสาทั้งหมดหกสิบต้นนะคะ ที่จะตัดรอบๆนี้ก็กำลังยุ่งอยู่กับการทำงานหาระดับน้ำนะคะ ด้านในของศาลาก็กำลังหล่อลูกตุ้มปูนอยู่นะคะ ที่จะเอามาผูกถ่วงกับหัวเสานี่นะคะ
ร้อน
ร้อนมากเลยนะคะ โมทนาสาธุนะเจ้าค่ะเจ้าพระคุณเจ้า
อยู่ในฟาร์มไม่สั่งมาเห็นค้อนไหมลูกค้อนตอลูก
ไม่ไหวแล้วใช่ไหมอ่ะ อันนี้แผนกทุบเหรออ๋อ
นี่ข้างนี้ข้างนี้ตัวเล็ก
อ่าแผนกทุบของเรามาแล้วนะคะ แผนกทุบทำลาย หัวเสาของเรามาแล้ว
ไปนู้นข้างนู้นยังไม่ได้ตัดไอ้
นี่โอ้เก่งอ่ะแป๊บเดียวเองอ่ะ
ที่ไหนตั้งนาน
โอ้
ขโมยฟรีขโมยฟรีเลย
โอ้ป้าป้าจ๋าว่าโอ้มาตัดเถอะลูก แล้วก็ให้พระท่าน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 ทุบอ่ะมันง่ายมากเลยพระจะได้ไม่เหนื่อยลูก ให้พระคุณเจ้าทุบเถอะ ง่าย ไม่ทันแล้ว เก่งมากอ่ะ
ครั้งเดียว
ป๊อกเดียวเอง
ระวังระวังน้องนะระวังขานะ
อืม สาธุ สาธุ
ข้างหลังข้างหลัง